สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องสมบัติวรรณคดี เรื่องแรกก็คือมนุษย์กับศิลปะ มนุษย์เราเนี่ยมีความต้องการพื้นฐานทางด้านร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม แต่ในขณะเดียวกันเราก็มีความต้องการทางด้านจิตใจเหมือนกัน เราต้องการความสบายใจ ความสนุกสนาน ความเพลิดเพลิน ดังนั้นเราจึงมีการสร้างสรรค์งานศิลปะต่างๆขึ้น อย่างเช่น เราเอาสีมาวาดเป็นภาพที่สวยงาม เอาเครื่องดนตรีมาตีมาเป่ามาเคาะให้เกิดเสียงดนตรีขึ้น รวมถึงนำภาษามาสร้างสรรค์ให้เป็นเรื่องราวเป็นวรรณกรรมขึ้น ในด้านของวรรณกรรมและวรรณคดีนั้นนะคะ วรรณกรรมก็คืองานศิลปะที่เราใช้ภาษาเป็นสื่อ ในการสร้างสรรค์ให้เกิดชิ้นงานขึ้นนะคะ โดยที่มาจากพวกความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์เราเนี่ย ซึ่งวรรณกรรมที่เราเห็นเราเคยรู้จักก็คืออย่างเช่น วรรณกรรมเยาวชนไม่ว่าจะเป็นนิทานเป็นนิยายเป็นการ์ตูนนะคะ เราถือเป็นงานวรรณกรรม และเมื่อใดก็แล้วแต่งานวรรณกรรมชิ้นไหนก็แล้วแต่ถ้ามีคนอ่าน อ่านแล้วอ่านอีก อ่านแล้วอ่านอีก อ่านจนผลงานชิ้นนั้นถือเป็นผลงานที่มีคุณค่า เราจะเรียกงานชิ้นนั้นว่าวรรณคดี และเมื่อวรรณคดีชิ้นนั้นเนี่ยได้รับการอ่านแล้วอ่านอีกจนมีคุณค่าและได้รับการสืบทอดต่อกันมาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน เราจะเรียกวรรณคดีเรื่องนั้นว่าวรรณคดีมรดก อย่างเช่น พวกรามเกียรติ์ ขุนช้าง ขุนแผน อิเหนา พระอภัยมณี เราถือว่าเป็นวรรณคดีมรดก เพราะสืบทอดมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ ซึ่งวรรณคดีเนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือ หนึ่ง วรรณคดีมุขปาฐะ จะเป็นวรรณคดีที่ถ่ายทอดสืบต่อกันมาแบบปากต่อปาก อย่างเช่นพวกเพลงพื้นบ้าน นิทานพื้นบ้าน หรือว่าเพลงกล่อมเด็ก ส่วนประเภทที่สองก็คือวรรณคดีลายลักษณ์ ประเภทนี้จะเป็นประเภทที่มีการจดบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร มีการตีพิมพ์เผยแพร่ อย่างเช่นพวกที่จดบันทึกในสมุดคอย จดบันทึกลงบนใบลาน ด้านศิลปะการประพันธ์ ศิลปะที่ใช้ภาษาในการสร้างสรรค์วรรณคดีให้มีความไพเราะ มีความหมายที่ลึกซึ้งกินใจผู้อ่านนั้นนะ เราเรียกว่าวรรณศิลป์ กวีเวลาที่จะสร้างสรรค์ผลงานเนี่ย เขาไม่ได้คำนึงถึงเนื้อหาเพียงอย่างเดียว แต่เขาจะคำนึงถึงว่ากลวิธีในการเขียนแบบไหนที่จะเหมาะสมกับงานของเขา แล้วก็ทำให้เนื้อหามีความไพเราะ ซึ่งกลวิธีสำคัญสำคัญในการประพันธ์เนี่ยก็จะมี หนึ่ง คือการเล่นเสียง สอง คือการเล่นคำ แล้วก็ สาม คือการใช้ภาพพจน์ ซึ่งอย่างแรกเลยคือการเล่นเสียงก็จะแบ่งออกเป็นเล่นเสียงพยัญชนะ เล่นเสียงสระและเล่นเสียงวรรณยุกต์ ซึ่งเล่นเสียงพยัญชนะคือการเราใช้สัมผัสพยัญชนะหลายๆพยางค์มาติดๆกัน เล่นเสียงสระก็คือการใช้สัมผัสสระหลายๆพยางค์ติดกัน ส่วนเล่นเสียงวรรณยุกต์เนี่ยจะแตกต่างนิดนึงคือการใช้คำไล่ระดับเสียง สองระดับหรือสามระดับ ไล่ระดับเสียงวรรณยุกต์ก็คือสามัญเอกโทตรีจัตวานั่นเองนะคะ เราดู ตัวอย่างกัน บทนี้เราลองอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ จิบจับเจ้าเจ้าเจ้ารังมา จอกจาบจันจันจาจ่าจ้า เขาคอยค่อยคอยหาเห็นโทษ ซอนซ่อนซ้อนซิ่วหน้านิ่งเราเอาขวัญ คราวนี้เรามาดูกันนะคะ เล่นเสียงพยัญชนะ จิบจับเจ้าเจ้าเจ้า พยัญชนะก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกนั่นเอง ตรงนี้เราจะเห็นเลยว่าจิบก็จอจาน จับก็จอจาน เจ้าก็จอจาน เพราะฉะนั้นตรงนี้คือการเล่นเสียงพยัญชนะจอจาน เขาคอยค่อยคอย ตรงนี้คอควายทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เรียกว่าเป็นการเล่นเสียงพยัญชนะคอควาย ส่วนอันต่อมาตัวอย่างเล่นเสียงสระ เจ้าเจ้าเจ้า สระเอาจอเอาเจ้า จอสระเอาเจ้าไม่เอกเจ้า จอสระเอาเจ้าไม่โทเจ้า ตรงนี้เป็นการเล่นเสียงสระเอาทั้งหมด ขณะเดียวกัน จาจ่าจ้า จอสระอาจาเป็นสระอา จอสระอาจาไม่เอกจา จอสระอาจาไม่โทจ้า ตรงนี้เป็นการเล่นเสียงสระอา การเล่นเสียงวรรณยุกต์อ่าเราดูจากคำเดิมเลยนะคะ เจ้า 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 ไล่เสียงอะไรบ้าง อันนี้เป็นอักษรกลางจะเห็นชัดเจนนิดนึง เจ้า เป็นเสียงสามัญ เจ้าไม่เอก เป็นเสียงเอก เจ้าไม่โท เป็นเสียงโท ส่วนตัวต่อไป คอย ค่อย คอย อันนี้เป็นอักษรต่ำ เพราะฉะนั้นได้สามเสียง ก็จะเป็นไล่เสียง รูปโทก็จริงแต่เป็นเสียงตรี รูปเอกแต่เป็นเสียงโท อ่า แล้วก็คอยเป็นเสียงสามัญ อันนี้ก็คือการไล่เสียงตรีโทแล้วก็สามัญ แบบนี้เราเรียกว่าเป็นการเล่นเสียง ประเภทต่อไปเป็นการเล่นคำนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นอย่างแรกเลยคือการเล่นคำพ้อง ตรงนี้ก็คือ จากตัวอย่างเนี่ยเราอ่านว่าเบญจวรรณจับวันมาลี เหมือนวันเจ้าวอนพี่ให้ตามกวาง ดูที่สีแดงเห็นไหมคะ มีคำว่าวัน แล้วก็วัน แล้วก็วัน สามวันเขียนไม่เหมือนกันเลย ความหมายไม่เหมือนกัน แต่ออกเสียงเหมือนกัน เอามาไว้ใกล้กัน เราเรียกว่าเป็นการเล่นคำพ้อง ส่วนประเภทที่สองก็คือการเล่นคำซ้ำ ก็คือนำคำเดิมนะคะ มาวางซ้ำไว้ใกล้ๆกัน อย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้จะได้เห็นชัดๆ อ่า สุดสิ้น สุดปัญญา สุดหา สุดค้น เห็นสุดคิด อ่า ลองฟังตามครูแล้วลองบอกสิว่าตรงนี้เขาเล่นคำซ้ำคำว่าอะไรคะ หนึ่ง สอง สาม ตอบพร้อมกัน เล่นคำว่าสุด ใช่ไหมคะ อันนี้เห็นง่ายชัดเจนคำซ้ำ ดูประเภทที่สามเลยค่ะ การเล่นคำเชิงถาม ก็คือเป็นลักษณะของคำถามนั่นแหละ แต่เป็นคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบ ลองดูตัวอย่างนะคะ อ่านซิ เปลก็ไกว ดาบก็แกว่ง แข็งหรือไม่ เอ๊ะ เขาต้องการคำตอบไหมว่าแข็งหรือไม่แข็ง เขาไม่ได้ต้องการคำตอบนะคะ แต่ลักษณะของการเขียนเป็นลักษณะเหมือนคำถาม อันนี้พูดถึงความแข็งแกร่งของผู้หญิงนะคะว่า เอ๊ะ ลูกก็ต้องเลี้ยง อ่า สู้ก็ต้องสู้ออกรบด้วยเหมือนกัน เนี่ย มีความเข้มแข็งไหม แต่ไม่ได้ต้องการ ไม่ต้องการให้เราออกไปตอบแบบนั้นนะคะ อืม ประเภทศิลปะประเภทสุดท้ายคือการใช้ภาพพจน์ อ่ะ อย่างแรกเลย ภาพพจน์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าคือใช้คำพูดทำให้เราเกิดจินตนาการขึ้นมาได้ เกิดจินตภาพในหัวของเราเห็นภาพได้ อย่างแรกเลยคือเรื่องของอุปมา อุปมาคือการเปรียบเทียบของสิ่งหนึ่งเหมือนอีกสิ่งหนึ่ง ต้องบอกก่อนว่าของสิ่งที่หนึ่งกับของสิ่งที่สองต้องเป็นคนละอย่างกันนะ เปรียบพ่อเหมือนกับลูกไม่ได้ เพราะถือว่าเป็นของอย่างเดียวกัน คือเป็นมนุษย์เหมือนกัน อย่างนั้นไม่ได้ ต้องเป็นของคนละอย่างกัน โดยคำที่ใช้เปรียบเทียบก็อย่างเช่น คำว่าดัง ดัง พ่าง เฉก เพียง เพียง ดุด อย่างเงี้ยนะคะ ตัวอย่างเช่น คุณแม่หนาหนักเพียงพระสุธา คุณบิดรดุจอากาศกว้าง คุณในที่นี้หมายถึงพระคุณนะคะ ไม่ได้หมายถึงเรียกคุณพ่อคุณแม่เป็นคำสุภาพไม่ใช่ แต่หมายถึงพระคุณ เปรียบพระคุณของแม่นะ หนาหนักเพียงเหมือนกับพระสุธาคือแผ่นดินนะคะ เปรียบคุณบิดรก็คือพระคุณของพ่อ เปรียบเหมือนดุจใช้คำเปรียบคือคำว่าดุจ เปรียบเหมือนอากาศที่กว้างใหญ่ไพศาล เอาลักษณะเด่นของของทั้งสองอย่างมาเปรียบเทียบกันนะคะ เราเรียกว่าอุปมาเปรียบว่าเหมือน ต่อไปเรามาดูอุปลักษณ์ค่ะ อุปลักษณ์อันนี้เปรียบเหมือนกันค่ะ เปรียบของสองสิ่งเหมือนกัน แต่คราวนี้เปรียบว่าเป็นของสิ่งหนึ่งเป็นของอีกสิ่งหนึ่ง คำที่ใช้เปรียบเทียบก็คืออย่างเช่นคำว่าเป็น คำว่าคือ ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น เคยฟังเพลงนี้ไหมคะ แม้เนื้อเย็นเป็นห้วงมหันนบ พี่ขอพบศรีสวัสดิ์เป็นมัจฉา แม้เป็นบัวตัวพี่เป็นภุมรา ถ้าน้องเนี่ยเป็นห้วงมหันเป็นห้วงมหันนบ ถ้าน้องเป็นท้องทะเล ตัวพี่ก็จะขอเป็นมัจฉาก็คือเป็นปลา นะ ถ้าน้องเป็นบัว ตัวพี่ก็จะเป็นแมลงภู่นั่นเองนะ ก็คืออันเนี้ยเปรียบว่าเป็นเราเรียกว่าอุปลักษณ์ ส่วนอันต่อไปเราเรียกว่าบุคคลวัตหรืออาจจะเรียกอย่างหนึ่งว่าบุคลาธิสถาน อันนี้คือการสมมุติสิ่งที่ไม่ใช่คนเอาง่ายๆ สิ่งที่ไม่ใช่คนให้มาทำกริยาอาการความรู้สึกนึกคิดของคนนั่นเอง ในตัวอย่างเนี่ย ครูยกตัวอย่างว่าเป็นโทสะอาจจะโดดโลดข้ามรั้ว ก็คือความโมโห โทสะก็คือความโกรธความโมโหเนาะ มาทำกริยากระโดดข้ามรั้วอย่างเงี้ย ถือว่า ไม่ใช่มนุษย์แต่มาทำกริยาของมนุษย์นั่นเอง ชนิดต่อไปเราเรียกว่าสัทพจน์ สัทพจน์คือการเรียนคือการเลียนเสียงธรรมชาติ อย่างเช่นฟ้าร้องคลื่นคลื่น เสียงปืนดังปังปัง ฟ้าผ่าดังเปรี้ยงเปรี้ยงนกร้องจิบจิบ อย่างเงี้ย เสียงรถ ยนต์ดังบรื่นบรื่น ส่วนอันสุดท้ายนะคะพระพจน์อันสุดท้ายเราเรียกว่าอติพจน์ อติพจน์คือการกล่าวเกินจริงค่ะ มากเกินไป อย่างเช่นเสียงพลโห่ร้องเอาชัยเลื่อนลั่นสนั่นในพิภพเพียงทำลาย พิภพแปลว่า โลกเนาะ เสียงพลก็คือเสียงทหารที่กำลังโห่ร้องเอาฤกษ์เอาชัยอยู่เนี้ยโอ้มันดังสนั่นไปหมดเลยเหมือนกับพิภพเหมือนกับพื้นโลกพื้นแผ่นดินมันจะ พังทลายถูกทำลายลงไปโอ้โหแค่เสียงคนทำให้ โลกถล่มทลายได้เลยอันเนี้ยเราเรียกว่ากล่าวเกินจริง มันมีอีกตัวหนึ่งคำว่าอวพจน์ กล่าวเกินจริงเหมือนกันแต่น้อยเกินความเป็นจริงไปนิดนึงอวพจน์ มาใกล้ๆกันนะคะอย่างเช่น มีทองเท่าหนวดกุ้ง นึกถึงว่าหนวดกุ้งเล็กมากถ้ามีทองแค่นั้นนะคะอ่า เล็กเท่าขี้ตาแมว โอ้ขี้ตาแมวแค่ไหนไม่รู้แหละเล็กมากนะคะอันนี้คือในเรื่องของสมบัติวรรณคดีแต่เรายังไม่จบแค่นี้นะคะเรายังมีคลิปหน้าอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ